7 ข้อที่คนประสบความสำเร็จทำกัน เราทุกคนล้วนอยากประสบความสำเร็จ เราต่างเคยได้ยินเรื่องราวคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งเรื่องความยากลำบาก การต่อสู้กว่าจะถึงวันนี้ การเล่าถึงอดีตที่เจ็บปวด การได้รับโอกาสน้อยนิด การฝ่าฟันจนกว่าเขาจะมาถึงวันนี้ได้ แต่ยังมีอีกหลายเรื่องครับ ที่เราอาจจะยังไม่ทราบ กับคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้นเขาทำกัน ข้อแรก พวกเขามีกิจวัตรแปลกๆครับ คงเคยฟังเรื่องราวแปลกๆ กิจวัตรแปลกๆของคนที่ประสบความสำเร็จกันบ้างนะครับ อย่างเช่น บางคนคิดไอเดียออกตอนนอน หรือบางคนไม่นอนเลยเพื่อทำงาน อย่างเช่นเรื่องราวของโทมัส เอดิสันที่เป็นคนที่นอนประมาณวันละ3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ Beethoven ชอบนั่งคิดงานในห้องน้ำ ข้อที่2ครับ พวกเขาอยู่แต่กับคนคิดบวกเท่านั้น พวกเขาจะใช้เวลาอยู่กับคนที่คิดบวกเท่านั้น คนที่มองโลกในแง่ลบ อยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุข พวกเขาจะออกห่าง นอกจากนี้ในทุกๆเรื่อง พวกเขาจะคิดบวกเสมอ 3. พวกเขาเชื่อมั่นในตนเอง เราทุกคนมีความฝัน แต่คนพวกนี้ไม่ปล่อยมันให้เป็นเพียงความฝัน พวกเขามองเห็นความฝันนั้นเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้จริงๆ เพราะเขาเชื่อมั่นในตนเอง ข้อที่4ครับ พวกเขาน้อมรับคำวิจารณ์ คนพวกนี้ใจกว้าง น้อมรับคำวิจารณ์ที่จริงใจจากทุกคน และไม่มองมาในแง่ลบ แต่มองมาในแง่บวก และจะได้พัฒนาตนเองต่อไป ข้อที่5ครับ พวกเขาวาดภาพความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จระยะสั้นหรือยาว คนพวกนี้จะวาดภาพมันเอาไว้ตั้งแต่ยังไม่สำเร็จ เพื่อเตือนสติตัวเองเสมอ ข้อที่6ครับ พวกเขาอ่อนน้อมถ่อมตน และช่วยเหลือคนอื่น คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ จะถ่อมตน ไม่โอ้อวด และคนพวกนี้จะซาบซึ้งว่าตนเองได้ประโยชน์มากมายจากสังคม จึงมีจิตใจที่อยากช่วยเหลือคนอื่นๆ โดยเฉพาะคนที่ได้โอกาสมากกว่า ข้อที่7ครับ พวกเขาทำตามหัวใจตัวเอง คนพวกนี้เป็นตัวของตัวเอง ทำในสิ่งที่หัวใจตัวเองต้องการ ไม่ว่าคนอื่นๆจะว่าอย่างไร และไม่เคยคิดหรือพยายามจะเป็นคนอื่น แต่ที่สำคัญพวกเขามีฝันที่ยิ่งใหญ่ครับ คนที่ประสบความสำเร็จเขามองว่า บางทีมันคือการเอาชนะความกลัว และกล้าที่จะเสี่ยง ถ้าคุณไม่ยอมเสี่ยงเลย คุณจะไม่รู้ว่าความสามารถคุณมีแค่ไหน ขอแค่อย่ากลัวที่จะล้มเหลวเป็นพอ ดูแลตัวเองออกกำลังกายกินดีหัวเราะนอนหลับและอย่ากังวลในสิ่งที่คุณควบคุมมันไม่ได้ มองหาโอกาสและช่องทางการเติบโตของคุณ ไม่ใช่รอโอกาสอย่างเดียว รับผิดชอบในสิ่งที่คุณกระทำเองทั้งหมด กระตือรือร้นอย่าเฉื่อยชา มั่นใจในสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำ ดูแลตัวเองให้ดูดี แม้กระทั่งการแต่งตัวก็สำคัญ บางทีก็ต้องต่อต้านกระแสน้ำบ้าง ถ้ามันจะคนละทางกับความต้องการของคุณ อย่าไปยอมเสียทั้งหมด เพราะคุณควรตามใจคุณเอง ไม่ใช่คนส่วนมากในสังคม อย่าเครียดจนเกินไป ปล่อยให้ชีวิตได้สนุกบ้าง ในขณะที่หลายๆ คนกำลังบ่นเรื่องการงาน เรื่องสุขภาพ เรื่องความแก่ เรื่องการบริหารเวลา แต่คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ เขาเอาเวลาตรงนั้นมาแก้ปัญหาดีกว่า